Clubhouse Toxic สวัสดีครับผม สืบเนื่องมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีประเด็นสำคัญที่สังคมและสื่อโซเชียลมีเดียให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งต้นเรื่องมันมาจาก Clubhouse Toxic คุณต่อครับ Clubhouse มันคืออะไรเหรอครับ
แอป Clubhouse นะครับก็คือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีรูปแบบการสนทนาและการสร้างปฏิสัมพันธ์ของผู้ใช้งานในชุมชนผ่านเสียงเป็นหลักนะครับ ด้วยคอนเซปต์ง่ายๆของการเป็นพื้นที่ที่ให้ผู้คนได้พบปะเจอกับเพื่อนใหม่หรือบุคคลจากรอบโลกนั่นเอง ซึ่งแอปนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับเรื่องการเมือง การพูดคุยกับหัวข้อกระทู้ที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็มีซึ่งบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้จัดตั้งกลุ่มไปในทางเชิงการสนทนาทางการเหยียดนั่นเอง จนกระทั่งในคืนหนึ่ง มีคลิปหลุดออกมาจากหลายห้องใน Clubhouse ที่ใช้ชื่อต่างกัน เนื้อหาพูดคุยต่อว่าคนอีสานและประเด็นที่มีการพูดคุย มีทั้งการเหยียดคนอีสานทั้งหมดและเจาะจงตัวบุคคล โดยมีความคิดที่ว่าการด่าคนอีสานนั้นเป็นประเพณีและวัฒนธรรม คนอีสานเกิดมาก็ต้องโดนดูถูก เป็นธรรมชาติไม่มีเหตุผลที่จะมาถกเถียง นอกจากนี้คนใน Clubhouse ยังได้มีการพาดพิงไปถึงตัวบุคคลศิลปิน ดาราต่างๆมากมาย เช่น ลิซ่า แบล็คพิงค์ นักร้องเกาหลีสัญชาติไทยที่ดังไปทั่วโลก ซึ่งลิซ่านั้นโตมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ โดยระบุว่าถ้าอีสานดีจริง ลิซ่าคงกลับมาอยู่แล้ว ลิซ่านี้ก็เนรคุณแผ่นดิน ลืมกำพืชตัวเอง ลิซ่าไปอยู่นู่นก็สบายกว่าอยู่อีสาน หรือยังก็ยังมีการใช้คำพูดหรือถ้อยคำหยาบคายต่อว่าต่างๆนานาจนทำให้ตัวของดารานั้นเสียหาย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นทางสังกัดของ YG หรือแม่ของลิซ่าได้ทำการฟ้องเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าวที่พาดพิงที่ได้กระทำการด่าลิซ่านั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงรายการโหนกระแสที่ดำเนินการโดยหนุ่มกรรชัย ซึ่งบอกว่าอยากตนนั้นกลุ่มดังกล่าวนั้นอยากไปออกทีวีอยากไปออกรายการเพื่อต่อว่าคนอีสานและแต่งตัวเลียนแบบพิธีกรพร้อมบอกต่อว่าให้ตนต่อให้ตนไปออกรายการก็จะไม่มีวันพูดขอโทษเด็ดขาด ซึ่งคำพูดนี้นะครับจนทำให้ชาวเน็ตและคนอีสานต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมในคำพูดของบุคคลที่อยู่ในห้อง Clubhouse นี้รวมไปถึงชาวเน็ตยังได้มีการแฉหรือการขุดข้อมูลของบุคคลเหล่านี้ที่เหยียดคนอีสานจนได้รับแฮชแท็ก Clubhouse Toxic พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้บุคคลในห้อง clubhouse นี้ก็ยังได้มีการพูดถึงการเหยียด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LGBT ลามไปถึงการต่อว่าศาสนาอื่น หรือพูดพาดพิงไปถึงศิลปินเกาหลีวงอื่นๆ อย่างเช่นเหยียดวง NCT ว่าเขาเป็นเกย์หรือด่าวง BTS นั่นเอง
คุณต่อครับ คุณคิดว่าการกระทำดังกล่าวของคนกลุ่มนั้นเขาทำไปเพื่ออะไรกันครับ
ผมคิดว่าคนกลุ่มนี้นะครับเขาทำไปเพื่อการเรียกร้องความสนใจหรือเพื่อก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการปั่นประสาทหรือการทำให้คนหัวร้อนนั่นเอง คุณแบงค์คิดยังไงกับคนที่ออกมาต่อต้านเกี่ยวกับ clubhouse toxic ในครั้งนี้ครับ
ผมเห็นด้วยนะครับกับการกระทำของพวกเขา เพราะพวกเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของบุคคลเหล่านั้นที่เหยียดคนอีสาน ต่อให้คุณไม่ใช่คนอีสาน คุณก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำเหล่านั้น เพราะมันไม่ถูกต้อง และยังมีศิลปินและดาราอีกมากมายที่ออกมาต่อต้านการกระทำนี้ สุดท้ายนี้คุณต่อมีอะไรที่จะฝากถึงวัยรุ่นหรือผู้ปกครองในการใช้สื่อออนไลน์ในปัจจุบันนี้บ้างครับ
ผมก็อยากจะฝากให้ผู้ปกครองนะครับ สอนลูกให้เรียนรู้จักความแตกต่าง การไม่เหยียดโดยระบุว่าการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีคุณภาพ คือการไม่ควรไปละเมิดหน้าที่สิทธิเสรีภาพของผู้อื่น และไม่ควรใช้พื้นที่สาธารณะก่อให้เกิดความเสียหายทางจิตใจต่อคนในสังคมด้วยกันเองครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Clubhouse Toxic นะครับ หลังจากนี้พึงระวังไว้เสมอนะครับ ว่าทุกการกระทำของคุณบนโลกออนไลน์ มีผลลัพธ์ที่ตามมาเสมอ มีสติในการโพสต์ คิดก่อนทำ ใช้เหตุผลให้มากๆ อย่าใช้แต่อารมณ์ ขอบคุณครับผม